เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้า รถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับ Nissan sunny ปี เก้าห้า ครับ ราคาถูกด้วยคันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับ เครื่องเกียร์ดี บอดี้สวยไม่มีชนหนัก ไม่ผุ สีสันยังโอเคตามรูปครับยังเงางามอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับพอตามอายุได้เลยนะครับ ตะเข็บซอกมุมเดิมๆภายในสะอาดเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าห้องเครื่องเดิมๆครับเครื่องก็ยังโอเค ภายในสะอาดนะเบาะหุ้มหนังไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังด้านหลังเป็นเบาะผ้านะครับ ราคาถูกๆครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับคันนี้อยู่จังหวัดนครสวรรค์หนองบัวนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจด้วยนะครับสวัสดีครับ